โอ้โห จริงๆเราก็ได้ได้คุยกับพี่กุ้งมาสักพักแล้ว แล้วก็ส่วนช่วงนี้เราก็เรียนเนาะต่างคนต่างเรียนบ้าง มีก้าวจบอยู่คนเดียว <laughs> ทุกคนแล้วทุกคนก็
พี่ก้าวพี่ก้าวจบแล้ว น้องน้องปิดเทอม
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วส่วนคนอื่นก็เลยเวลาซ้อมก็ยากโบก็เรียนอยู่ที่รังสิตเลยก็เลยได้มี
ครับ โบก็โบเรียนรังสิตสี่วัน
ใช่ ก็เลยได้มีโอกาส
อ๋อ
ซ้อมกันแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ก็เราก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่
ใช่ มันแบบ
เพราะว่าเป็น stage แรก
เวลาซ้อมมันค่อนข้างกระชั้นชิดแล้วแบบเป็น stage แรกของเราอ่ะทุกคนก็ตื่นเต้นอ่ะแต่แบบเออเราก็ทำเต็มที่ให้มันผลงานออกมาดีครับ
คิดว่าเมื่อกี้ดีไหมครับภูมิใจ
ดีครับ
ดีครับ
เอ่ออย่างแรกก็เพลงเพลงไม่ยอมก็เป็นเพลงของเราอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยเลือกเพลงนี้มาแหละ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้ก็เลย แล้วอีกอย่างก็คืออยากให้น้องๆเต้นด้วยเผื่องานหน้าอะไรเงี้ยจะได้ช่วยกันเต้นบ้าง <laughs> จะได้ช่วยกันเต้นบ้าง ส่วนอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงใครเลือก
อีกเพลงหนึ่งโบเลือกเองครับ เป็นเพลงยังคงคอย คือส่วนตัวชอบเพลงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันมีเวอร์ชันเนี้ย
อืม
เป็น
ที่เป็นแบบที่เป็นดี
ที่เป็นแบบจุด
ที่ชอบ
เป็นเวอร์ชันที่ชอบครับ ก็เลยแบบเลือกมาแล้วแบบทุกคนก็ถูกใจ แล้วมันก็ความหมายก็ดี ก็คิดว่าแฟนๆน่าจะ happy กันกับเพลงนี้ก็เลยเลือกเพลงนี้มาครับ นี่นี่ครับสองคนนี้เลยครับ
ซ้อม
คือส่วนตัวกล้องอ่ะ ประมาณสองสามรอบอ่ะได้แล้ว เรารู้จังหวะลงปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้วของโฟวิวเป็นไงบ้างครับ
นี่ซ้อมเป็นสิบรอบเลยครับ <laughs> ก็ก็ยังผิดอยู่ดี
จนเมื่อกี้ก็อยาก
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไงสารภาพ
เมื่อกี้ก็
หลุดนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ไม่นี่นะ ได้ครับ เริ่มที่วิวก่อน
อ่าพี่ก่อนพี่ก่อน
อ๋อพี่ก้าวก่อนนะครับ
ครับ Kaownah ครับ เล่นรับบทเป็นซองครับ ซองจะเป็นเอ่อหนุ่มแบบนิติศาสตร์ใช่ที่เล่นดนตรีอยู่กับเจมส์ใช่
ส่วนเทอร์โบครับ รับบทเจครับ ก็จะเป็นหัวหน้าวงเนาะ
อืม
หล่อๆเท่ๆ cool
เออ ใช่เหรอ
ๆก็ไม่ต้องทำอะไรก็
ไม่เรียกว่า
cool อยู่แล้ว ธรรมชาติ
แต่ผมว่าซองหล่อกว่า
เอ้ยไม่จริงไม่จริงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่จริงเห รอ
ครับผมโฟวิวครับรับบทเป็นบอลครับ บอลก็จะเป็นเดือนคณะทันตะ ก็จะแบบทั้งฉลาดแล้วก็หน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ character แล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ character อันนี้อวย
อันนี้อวยที่อวยตัวเอง
อ๋ออันนี้ก็ตัวจริงใช่ไหม
อ่าต่อไป
ครับ
ครับก้องครับรับบทเป็นคีมเนาะเป็นเด็กวิศวะ ก็ตรงกับชีวิตจริงเลย เราก็เป็นวิศวะอยู่แล้ว ก็เป็นเพื่อนกับตัวหลัก ก็เป็นหนึ่งในแบบเป็นเพื่อนของวงดนตรีเหมือนกัน แล้วก็ต้องไปติดตามเนาะว่าแบบมันเรามีความสัมพันธ์กันยังไง เกิดอะไรขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้
วิศวะกับนิติจะมาเจอกันได้ยังไง
วิศวะกับนิติมาเจอกันได้ยังไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับทันตะได้ยังไง
เออ
ที่ที่ที่แบบที่แบบไม่บอกอะไรเงี้ย ไม่ใช่เพราะเขาห้ามบอกนะ ไม่รู้
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูนะว่าผลงานมันจะเป็นยังไง
ใช่ ตอนนี้ยังยัง
ยังยังไม่เริ่มครับตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปอยู่
ยังอยู่ในช่วง เวิร์กช็อป ใช่โอ้โหเมื่อวานเมื่อวานซืนใช่ไหม
ใช่หนักมากเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
หนักมาก โอ้โหแบบเวิร์กช็อปกันหนักมากคือเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย หนักมาก
เฮ้ เป็นไงเป็นไงครับเมื่อวาน
เมื่อวานแบบ
กับวันนี้
น้ำตาหมด
เมื่อวานนะ
โดนแซว
ร้องไห้ไปกี่รอบ
อ๋อร้องไห้เลย
เมื่อวานนี่ ผมไม่ค่อยสบายแล้วไปเรียนเลยเหมือนกับฟุบลงไปกับพื้น แล้วครูเขาบอกว่าไม่มีใครเคยตายในคลาส acting แบบ โอ้คงไม่ตายหรอกมั้งแต่ว่าเมื่อวานนี้ถือว่าใช้ได้อยู่
ก็ถือว่ายังยังรอดมาอยู่จนวันนี้
ยังรอดมาอยู่
เมื่อวานถือว่าหนักหน่วงมากฮะ
เอ่อ ถ้าสำหรับก้าวเลย
สำหรับพี่ก้าวแล้วกัน
เราก้าวก็รู้สึกว่า เป็น ถามถึงความการเตรียมตัวแปลกแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าด้วยทีมงานสองทีมงานก็การทำงานก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ก้าวเรียนรู้จากเรื่องใหม่คือเราได้ เอ่อเรียนรู้จากเพิ่มจากเดิมครับเราเอาประสบการณ์เอา เอ่อการที่เราเคยทำงานมาก่อนอะมา ใช้แล้วก็มาเหมือนเพิ่มเติมมาเสริมความรู้ของเราอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการเพิ่มแบบความรู้เพิ่มประสบการณ์ของเรา
สำหรับน้องไหมฮะแล้วสำหรับน้อง
ครับก็ Nitiman เป็นเรื่องที่สองใช่ไหมครับเรื่องแรกกำลังจะ on วันเสาร์ที่จะถึงเนี้ยครับที่สิบสองกันยา ก็เหมือนกับว่า อ่าในเรื่องออกซิเจนนะครับเรา เล่นเป็นบทเด็กนักเรียนส่วนพี่ๆที่เหลือเขาเป็นแบบมหาลัยกันหมดเลยซึ่งมันไม่มีเหมือน gap ความต่างของอายุบ้างทำให้เหมือนกับว่าพอเราแบบ ไปเวิร์กช็อปหรือไปทำงานหรืออะไรมันก็จะแบบมีเหมือนแบบความแตกต่างอะไรอย่างงี้บ้างแล้วพอมาเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเพื่อนๆที่แบบอายุใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยครับเนี่ยน่าจะเป็นความแตกต่างเพราะว่า เหมือนก็สบายเหมือนกับทำงานกับ ทั้งสองทีมก็แบบทุกคนก็แบบคอย support กันอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรียกได้ว่าเรื่องเนี้ยสนิทกันเร็วมาก
ใช่
ใช่
สนิทกันเร็วมาก
สนิทกันเร็วมากครับสิบคนคือตอนนี้คือสนิทแบบสนิทกันมากๆแล้วอะ
ใช่
ไปกันเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสนิทกันมาก
ได้ครับ
ก็ฝากเรื่องนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้ปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าแล้วกัน
ปีหน้าก็ได้ดูกันแน่นอน
ก็อยู่ตอนนี้เรากำลังทำงานกันหนักหน่วงเลย ก็
งั้นฝาก
ฝากติดตามทางโซเชียลมีเดียของพวกเราเนาะ
ใช่ครับก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ
เร็วๆนี้พวกเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ เราหวังว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก
ครับยังไงฝากติดตาม พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับสำหรับก้าวนะครับก็ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Twitter เลยก้าวหน้าครับ
ก็ของโบนะครับ ไอ จี Turbo ที บี ครับ แล้วก็ Twitter Turbo ที บี บี ครับ เพิ่ม B มาตัวหนึ่ง
ของวิวครับเป็นชื่อ สี่ W H E E L แล้วก็ S สามตัวครับ
ครับทาง Instagram ของก้องนะครับก้อง ดอท เอส อาร์ นะครับก็ฝากติดตาม ผลแบบข่าวสารทางโซเชียลมีเดียของเราได้นะครับ